ต่อไปนะคะ โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับเงินโบนัส เงินโบนัสนะคะ ก็เป็นเงินพิเศษที่ได้นอกเหนือจากเงินเดือนนะคะ แต่เมื่อรับก็จะต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายด้วย ซึ่งภาษีเงินได้ณที่จ่ายนะคะ ก็จะ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าบูหงาเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาท สิ้นปีนี้บูหงาได้รับโบนัสเป็น สามจุดสอง เท่าของเงินเดือน และถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ จงหาว่าบูหงาได้รับโบนัสสุทธิเท่าใด อ่ะ เริ่มต้นนะคะ วิธีทำ อันดับแรกนะคะ เราต้องหาก่อนว่าบุหงาได้โบนัสก่อนถูกหักภาษีนะคะ กี่บาท อ่ะ ครูก็จะเริ่มนะคะว่าบุหงาได้โบนัส เขาบอกว่า สามจุดสอง เท่าของเงินเดือน ก็คือเอา สามจุดสอง นะคะ คูณกับเงินเดือน ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ก็จะได้ออกมา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นนะคะ เราก็จะต้องหักภาษีเงินได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าถ้าเราได้โบนัส หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องเสียภาษี สิบ บาท เพราะฉะนั้นค่ะ รับจริงค่ะ แค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปครูก็กำหนดตัวแปรนะคะ ให้ x แทน เงินที่รับจริงค่ะ ก็คือหลังถูกหักภาษีไปแล้วรับจริงเหลือกี่บาทนะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า x ส่วนเท่ากับส่วนนะคะ ข้างบนคือเงินที่รับจริงนะคะ แล้วก็ข้างล่างครูเทียบกับโบนัสที่เรายังไม่ได้หักภาษี อ่ะ ก็จะได้เป็น x ส่วน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ อีกข้างหนึ่งนะคะ เอามาจากตัวภาษีเงินได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ก็คือรับจริง เก้าสิบ จากโบนัส หนึ่งร้อย ค่ะ x ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ x นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกสิบสี่ ค่ะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่าดังนั้น บุหงาได้รับโบนัสสุทธิ อ่ะเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกสิบสี่ บาทค่ะ